เธอจะทำอะไร
ให้ผมดูแลน้องๆต่อจนจบนะครับ ผมรู้ว่าผมไม่ได้มีคุณสมบัติอะไร แต่ว่าน้องๆตั้งใจจริงๆ
นี่พวกเธอทำอะไรอะ ทำอะไรกันอะลุกขึ้นลุกขึ้น
ผมจะไม่ลุก จนกว่าอาจารย์ จะให้ผมทำในสิ่งที่ผมต้องทำครับ
ไม่ว่าพวกเธอจะทำอะไรอะนะ มันก็เป็นสิ่งที่ผมพูดไปแล้วและมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น กิจกรรมที่พวกเธอทำอะ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก มันก็แค่กิจกรรมระดับมัธยม เวลาเธอโตขึ้นไปในอนาคตข้างหน้านะ มันก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญมากกว่านี้อีก เดี๋ยวคุณก็ลืม มันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก
อาจารย์พูดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคนเป็นอาจารย์พูดแบบนี้ แล้วเด็กจะเล่าความฝันให้ใครฟังนะครับ ถ้าโรงเรียนไม่ใช่ที่ปลูกฝันเด็ก แล้วเด็กจะพึ่งใครครับ